นี่นะคะ
มิวอยู่นี่มิวอยู่นี่มิวอยู่นี่
ผีสองตัว
จ้าจ้าจะมาลุมจ้าจ้าจะมาลุมตีจะมาลุมตีจะมาลุมตีลุมมันลุมมัน
<laughs>
ถูกถูกถูก
ปักโอ้ my god อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อาจามา
เอ้ยเยี่ยมมาก
กูปิดลุมกูปิดลุมกูปิดลุมร่วมร่วมมือช่วยกันร่วมมือช่วยกัน
<laughs> อะไรอ่ะบักอะไรอ่ะเออบอดบอดบอด
เฮ้ย
ลมด้วยช่วยกัน
กูปิดลุมแล้วกูปิดลุมแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูพังเองเดี๋ยวกูพังเอง อ้าว
เฮ้ย
เออ
ป้าบป้าบอีกจ้าป้าบอีก
อ่ะปีด
ป้าบ
อะไรอ่ะผีสองตัว
อีอ่องอีอ่อง
นี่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 อ่านสูง
ไปจ้าเราโดยช่วยกัน
เออ ขอทำบั๊กหน่อยค่ะ
ฆ่าผีเลยเดี๋ยวฉันวิ่งหนี
หากระบอด
กูปิดสัตว์กลางกูปิดสัตว์กลางกูปิดสัตว์กลาง
อ๋อ
โอ้ยแคนเซิล
โอเค
เอาเอามงกุฎ
ไม่มีไหน
นี่นี่นี่เจสซี่ วันนี้วันนี้ตีเลยสวย
เออ
มีมีอยู่กลาง
เอาแล้ว
แล้วมึงไม่กินเลือดล่ะ
จบ ไม่มันไม่ให้กินเลือดกูอ่ะ
ไม่เรากด ดับเบิลยู เอ ดี เปล่า
กดนะคุณแม่
มีมิวมีมิวมีมิว
กูขอนะจ้ากูขอกูขอ
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ปิดโดดแล้วปิดโดดแล้ว พี่พี่พี่กันโดดแล้ว
ไปเลยเอาไปเลย
อุ้ยมันฉีดยา
แต่ว่าเกม เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ละ
นี่นะคะ ผีสองตัวนะคะบัฟไหมสาม เอ้ยมันนับกูนับวินาทีด้วยเหรอไม่ก็
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูทำไมกูตีมึงได้อ่ะ จ้าจ้าเดี๋ยวอยู่นิ่งๆนะ อย่าอย่าพุ่งโล่ เราเราอย่ากดโล่นะอย่ากดโล่นะ เฮ้ย ตีกันได้ด้วยทะเลาะกันได้ด้วย มึงใช่ไหมกูจะเป็นคนฆ่ากูจะเป็นคนฆ่าไอ้สัตว์ตีหุ่นได้ปะ
ว้า เอากูทำไม
ตีหุ่นได้ปะ
หุ่นกู
อุ้ยตายก่อนอ่ะ
กูแปลงอีกได้ไหมอ่ะพี่พี่แปลงต่อได้ไหม
ไม่มีโซ่
โซโซนั่นน่ะโซอยู่นั่น
โซโซโซอยู่เนี่ย
อ๋อเจอละ
โซอยู่นั่น
เอาแปลงละเอาแปลงละเอาแปลงได้เอาแปลงนะ
โอ้ย มึงละผีแปลงได้สองตัว
อะไรเนี่ย
เหี้ย
ตอนนี้คือเราแปลงได้สองตัวแล้ว
วิธีอยู่ไหนวะ
แล้วตอนนี้ฉันยังอยู่แบบหน้าหน้าหน้าคามิโกะอยู่เลยไม่ใช่ฉันเกิดมาฉันก็เป็น
เหี้ยทั้งนั้นทั้งนั้นคามิโกะได้ไอ้เหี้ยได้ เอ็ม เค ขึ้นมาก็สามนะ
โอ้ my god เป็นสี่เลยไหม
ไม่ใช่เกิดขึ้นมา
จ้าจ้าจ้าอย่าเพิ่งตายดิจ้าจ้าจ้าอย่าเพิ่งตายดิ
โอเคโอเคตาย
ดูกันเลยว่าก็ฉันจะเกิดเป็นคามิโกะกูเกิดเป็นคามิโกะ
เหี้ย
กูเกิดเป็นคามิโกะ
ไอ้สัตว์มีสามตัว
มึงแต่ตอนนี้กูมืด
ผี ผีสาม
กูมืดจอกูมืด มึงนำทางกูไปนี้จ้ากูอยู่ไหนเนี่ย
ตรงตรงตรงเดินตรงถอยหลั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 ง
พี่เอ็มหนูอยู่ไหน เวลา
ถอยหลังอ่าตรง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 ถอยถอยกลับหลังเออตรง เดินตรง
เอ็มเคทำไมเคตาบอกแบบนั้นน่ะมึงผีสามผีสี่ตัว
เหมือน บีสามจริงๆเลย อ่ะอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆตัดละ
อ่าตี
จะเป็นผีอ่ะ
เอ้า
เอ็ม เค ก็คือ เอ็ม เค แปลงได้เรื่อยๆเลยอ่ะเกิดแล้วก็เป็นคามิโกะต่อ
กูเป็นคามิโกะจ้า
เออ
เลิกมึงกูยังตาบอดอยู่เลยโอ๊ย